ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงเกษตรกรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้าวมันเป็นโรคอะไรนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็คือใบมันไม่ใบมันไม่คลี่นะ
คิดว่าจะเป็นเพราะยาม ก่อนจะ ก่อนจะใส่ปุ๋ยนะ ตอนนั้นลุงเอายาอันฆ่าแมลงกับยาอันเอาปุ๋ยเอ่อก็ฮอร์โมน
อืม อืม
ผสม มาพ่น
เข้ามันกี่วันแล้วก็นี่ครับ
มาเดี๋ยวนี้ได้ เดือนกึ่งละเดือนกึ่งหลายอืม
เดือนกึ่ง อืมเข้าเดือนกึ่งจริงๆมันน่าจะ น่าจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยเนาะ
ว่าแล้วเนาะ
แปลงไรพองที่มันเป็นนี่ครับ
โอ้นี่เนาะอันนี้ก็เป็นบาง บาง
อืม
บางบนนี่บ่เคยเป็น
อืม
ใบมันบ่บานบ่ยาวบ่จะได้อยู่ห่
อืม เออใบมันเป็นม้วน
แต่ว่ามัน บ่เขียวก็บ่ใจเนาะ
ใบมันเป็นม้วนๆอย่างนี้นะครับ ใบไม่ยอมคลีนะครับ เป็นทั้งแปลงนะ ผลจากการลงมาตรวจแปลงวันนี้นะครับผมก็สันนิษฐานเบื้องต้นก็คือ น่าจะเกิดจากการใช้ สารเคมีนะครับก็คือเป็นยาฆ่าหญ้าที่แกผสมไปกับ ฮอร์โมนนะครับแกพ่นฮอร์โมนไปรอบหนึ่งตอนเมื่อ ประมาณได้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวนัดแกไว้ว่าเดี๋ยว อีกสักสองอาทิตย์หรือว่าวันที่สิบหก วันนี้วันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยววันที่สิบหกผมจะลงมาดูพื้นที่ใหม่นะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็ให้คำแนะนำไปเรียบร้อยครับก็คือให้ให้หยุดการให้ปุ๋ยก่อนนะครับเพราะพ่อแกบอกว่าพรุ่งนี้แกจะมาให้ปุ๋ยนะครับ ก็เลยแนะนำแกบอกว่าเดี๋ยวขอให้ดูอาการสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเดี๋ยวค่อยให้ปุ๋ย โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราลองมาดูใหม่แล้วกันครับว่า ความเปลี่ยนแปลง มันเป็นยังไงนะครับผมว่า ข้าวหลังจากที่เรามาดูวันนี้แล้วเรา ให้คำแนะนำไปมันจะได้ผลยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามใหม่แล้วกันนะครับผม โอเคครับ